เป็นคนชอบทำข่าวครับ
อือหือ
ชอบทำข่าว คือ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอ๊ะมาทำข่าวแต่เขื่อนอุบลรัตน์แท้
อืม อืม
ข่าวอื่นไม่มีหรือไงประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า
คือหัวใจหลักๆของผมนี่คือการได้มาเกาะติดทำข่าวที่เขื่อนอุบลรัตน์ต่อเนื่อง ช่วงนี้ก็เป็นกระแสเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องการความใหม่ความสดของภาพ ในการที่จะนำประกอบกับข่าวที่เรานำเสนอครับ ให้มีความทันสมัย ไม่มีความย้อนแย้ง ผมต้องการความใหม่ความสดของภาพครับนำมาประกอบในการนำเสนอ ให้มันสอดรับกับคำบรรยาย นะครับ อย่างการเขียนข่าวเหมือนกัน คำบรรยายของคุณจะสละสลวยขนาดไหน จะดีขนาดไหน แต่ในเมื่อภาพ ไม่สอดรับกัน มันก็ขาดความน่าสนใจเนาะ
โอเค
ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการดำเนิน
ครับ มีอะไรที่จะฝากผู้ชมในช่วงสุดท้ายนี้
ยายกลับกันเด้อล่ะ
เอาย้ายไปแล้วบ่
ครับครับคุณยายไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับครับครับโชคดีได้ครับ